คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions หนึ่งปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ สี่ มีนาคม ชัยชนะจัดเตรียมไว้ให้เรา มัทธิวบทที่ หก ข้อที่ สิบสาม และขออย่าทรงนำพวกข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พวกข้าพระองค์พ้นจากความชั่วร้าย อ่านเพิ่มเติมเพื่อเข้าใจบริบท มัทธิวบทที่ หก ข้อ เก้า ถึง สิบสาม
การทดลองอาจเป็นสถานการณ์ที่จะนำเราไปสู่ความยากลำบาก หรือการทำให้เราตกไปในความบาป ความเชื่อที่ผิดของบางคนคือ เชื่อว่าการทดลองการทดสอบมาจากพระเจ้า อย่าให้คนที่ถูกล่อลวงกล่าวว่า พระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าจะไม่นำความชั่วมาล่อลวง และพระองค์เองก็ไม่ทรงล่อลวงผู้ใดเลย ดังที่กล่าวไว้ในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสาม เมื่อเราอยู่ภายใต้แรงกดดัน เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องรู้ว่า พระเจ้าไม่ได้พยายามส่งกับดักมาล่อเรา แต่เป็นมารซาตานที่ถูกเรียกว่าผู้ทดลองต่างหากที่ล่อลวงเรา ดังที่กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่สี่ข้อสาม และหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สามข้อห้า นี่เองเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมพระเยซูถึงสอนเรื่องการอธิษฐานว่า ขออย่านำข้าพระองค์เข้าสู่การทดลอง เพื่อให้เรารอดพ้นจากเงื้อมมือมารได้นั่นเอง พระเยซูทรงถูกมารทดลอง และทรงมีชัยชนะด้วยพระวจนะของพระเจ้า ดังที่กล่าวไว้ในมัทธิวบทที่สี่และลูกาบทที่สี่ พระเยซูทรงวางใจในพระเจ้าถึงการจัดเตรียมการปกป้อง และแผนการอันดีว่าพระเจ้าพระบิดาจะไม่ทรงนำใครเข้าสู่การทดลอง ในพระธรรมยากอบบทที่สี่ข้อสองกล่าวว่า ท่านไม่มีเพราะไม่ได้ขอ ทั้งสองประการนี้ได้แก่ ประทานอาหารประจำวัน และอย่านำเราเข้าสู่การทดลอง เป็นเรื่องพื้นฐานที่เราควรจะขอในสิ่งเหล่านี้ที่ถูกจัดเตรียมไว้เพื่อเราแล้ว คำอธิษฐานนี้ทำให้เราได้มั่นใจในการปกป้องของพระเจ้า และเป็นโอกาสดีที่จะได้ใช้ความเชื่อของเราทูลขอในสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้เราแล้ว ไม่มีการทดลองใดๆเกิดขึ้นกับท่านทั้งหลาย นอกเหนือการทดลองซึ่งเคยเกิดกับมนุษย์ พระเจ้าทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะไม่ทรงให้พวกท่านต้องถูกทดลองเกินกว่าที่ท่านจะทนได้ และเมื่อถูกทดลอง พระองค์จะทรงให้มีทางออกด้วย เพื่อพวกท่านจะมีกำลังทนได้ ดังที่กล่าวไว้ใน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบข้อสิบสาม ชัยชนะของเราทั้งหลายในวันนี้ก็ถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้วทางพระเยซู สาธุการแด่พระเจ้า ผู้ประทานชัยชนะแก่เรา โดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ดังที่กล่าวไว้ใน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อห้าสิบเจ็ด พระเยซูคริสต์ทรงมอบชัยชนะเหนือการทดลองให้กับเราแล้ว จงเชื่อและรับเอาไว้
ชัยชนะของเราถูกจัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว ทางพระเยซูคริสต์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะของพระเจ้า และมีชัยชนะเหนือการทดลองทั้งสิ้น ขอให้ลูกใช้พระวจนะของพระองค์ในการต่อต้านคำโกหกล่อลวงของมารซาตาน และไม่หลงผิดไปตามกระแสของโลก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน